ตื่นแล้วจ๋อน้อยตื่นแล้ว จ๋อน้อยตื่นแล้ว จ๋อน้อยจ๋อน้อยใบบุญใบบุญใบบุญครับใบบุญ จ๋อน้อยเพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่นนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ ไอ้เจ้าบุญนะครับใบบุญนะครับใบบุญใบบุญสองนะครับ กินเสร็จแล้วก็นอนแล้วก็เล่นแล้วก็ตื่นแล้วก็ตื่นแล้วก็นอนแล้วก็เล่นนะครับนะก็ตอนนี้ ตื่นแล้วนะครับนะหลังจากที่กินนมไปหมดหนึ่งกระป๋องนะครับนะตื่นแล้วตอนนี้อ้าวอ้าวกินดีไหมกินไหมอ่ากินได้อิ่มกินอิ่ม เออกินอิ่ม โอ้น่ารักจังเลย ปกติจะอาบน้ำนะครับพี่น้องปกติจะอาบน้ำให้ ทุกวันนะครับ เอ่อตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับสองเวลานะครับตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ ก็ ไม่มีเวลานะครับก็ทำงานด้วยนะครับก็ดูแลน้องด้วยนะครับก็บางทีนะครับ เอฟ ซี ถามว่าแล้วเวลาสมมติว่าไปทำงานแล้วให้น้องอยู่ไงก็ผมมีกรงให้อยู่นะครับกรงกว้างๆนะครับกรงกว้างๆให้น้องอยู่แล้วก็มีของเล่นนะครับมีของเล่นแล้วก็มีผ้า นะมีผ้า น้องน้องจะเป็นประเภทที่ชอบติดผ้ามากเลยครับผ้านุ่มๆนะครับผ้านุ่มๆนะ ก็ เอ่อ ก็สบายก็สบายทุกอย่างนะครับการดูแลการนอนการกินนะครับเนาะก็อันนี้ เอ่อมี เอฟ ซี ถามว่าแล้วน้องกินอะไรอยู่ตอนนี้ก็ กินได้อย่างเดียวคือกินนมนะครับเพราะว่าฟันเขายัง ไม่แข็งแรงดีพอนะครับยังยังยังแบบไม่แข็งแรงเหมือนแบบเพิ่งงอกฟันน้ำนมเหมือนเด็กอะครับฟันน้ำนมเหมือนเด็ก ก็ ยังกินได้แต่นมนะครับกินอะไรของแข็งๆไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวนี้น่ารักน่ารักไอ้จ๋อน้อยจ๋อน้อยจ๋อน้อย จ๋อน้อยน่ารักครับน่ารักเวลาเขาเล่นเขาซนเขาจะน่ารักมากเลยนะครับนะ อันนี้ก็กินนมไป แล้วก็นอนนะครับนอนแป๊บเดียวนะครับกินนมเสร็จแล้วนอนแป๊บเดียวแล้วก็แล้วก็ตื่นมา ก็เล่นอีกนะครับเล่นอีกก็ว่าถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลาก็จะพาน้องไปเดิน สวนนะครับเพราะว่าจะมีสวนสวนสนุกไม่ใช่สวนสนุกสวนเอ่อเขาเรียกว่าสวนวิ่งสวนออกกำลังกายนะครับมีต้นไม้มี มีอะไรนะครับก็จะพาน้องไปเดินเล่นอยู่นะครับก็ไม่มีเวลาพาไปนะครับก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับจะพาไปวิ่งเล่นนะครับแต่ว่าน้องค่อนข้างที่ติดคนมากนะครับติดคนนะครับ เออ ติดคนมาก น่ารักน่ารักเหมือนเด็กเลยนะครับอันนี้นิสัยลิงน้อยนะครับหรือจ๋อน้อยนี่ก็ เหมือนเหมือนเด็กนะครับเด็กน้อยที่แบบว่า กำลังติดแม่กินนมนะครับกำลังกินนมจากเต้าแม่ประมาณนี้นะครับเหมือนเด็กมากๆเลย เด่นละเด่นละจ๋อ อ่ะ อ่ะเออจ๋อน้อยอ่ะจ๋อน้อยอ่ะจ๋อน้อยอ่ะจ๋อน้อยโอเค จ๋อน้อยจ๋อน้อยจ๋อน้อยเดี๋ยวเอ่อ เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามจ๋อน้อยนะครับลิงน้อยอยู่นะครับก็เดี๋ยว มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมา คุยนะครับแล้วก็มา ตอบคำถามนะครับอยากรู้เรื่องอะไรมาถามมาตอบมาถามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมตอบให้นะครับที่คอมเมนต์นะครับนะ ที่คอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบให้นะครับนะก็ วันนี้เอาความน่ารักของ จ๋อน้อยลิงน้อยนะครับมาให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ชมกันนะครับนะก็มาดูความน่ารักกันนะครับเนาะก็วันนี้สวัสดีครับ